ดีค่ะ สวัสดีมื้อนี้ก็มาพ้อกับ Dee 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 สุขภาพดีอีกแล้วค่ะหนูดีสิพามาเฮ็ดไส้ปอเปี๊ยะค่ะมื้อนี้หนูดีสิเฮ็ดผัดไส้ปอเปี๊ยะค่ะเฮามาเบิ่งกันเลยค่ะ วัตถุดิบของหนูดีมีหยังแน่แต่ละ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 เริ่มด้วยหัวหอมค่ะ วัตถุดิบของหนูดีก็มีเนาะค่ะ หมูสับค่ะ หมูสับครึ่งกิโล ตามไปด้วย กะหล่ำค่ะ กะหล่ำค่ะ แล้วก็ ตามไปด้วย วุ้นเส้นค่ะ ก็แครอทเนาะค่ะเนาะ แครอทค่ะ แครอทนี่ก็หนึ่งกิโลค่ะ ตามไปด้วยหัวหอมค่ะ แล้วก็ กระเทียมเด้อค่ะเด้อ กระเทียมนี่ก็ ใส่หนึ่งถึงสองกีบค่ะ เพราะว่าบ่ให้มันมีกลิ่นแรงเนาะค่ะเนาะ ฝรั่งเพิ่นบ่มักค่ะ มื้อนี้หนูดีสิมาเฮ็ดไส้ปอเปี๊ยะหนึ่งร้อยห่อล่ะค่ะ มาเบิ่งกันเลยค่ะหลุดค่ะหมูหลุดหนูดีเฮ็ดแล้วเนาะค่ะ อันนี้วัตถุดิบของหนูดี อ่า หั่นแล้วค่ะ อันนี้ก็ตามไปด้วยหัวหอมหั่นแล้วค่ะสองหัว อันนี้ก็วุ้นเส้นแช่ค่ะสองห่อค่ะ แช่มันอ่อนเนาะค่ะเนาะ ตามไปด้วยกะหล่ำค่ะกะหล่ำใส่ เครื่องมือค่ะ ง่ายค่ะ ขูดง่ายค่ะ อันนี้คือเตรียมพร้อมค่ะ เตรียมพร้อมสิผัดแล้วค่ะ หนูดีก็สิใส่กระเทียมค่ะ ใส่กระเทียมลงไปเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ผัดกระเทียมก่อนให้มันหอมค่ะ พอกระเทียมหอมแล้วก็หนูดีก็สิผัด หอม ตามค่ะ ผัดหอมให้มันอ่อนเนาะค่ะเนาะ ผัดหมู ผัดหอม กระเทียม ให้มันเข้ากันค่ะ แล้วก็ค่อยซีมค่ะ ให้มันได้รสนัวของ หมูเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็วุ้นเส้นที่หนูดีแช่น้ำแล้วเนาะค่ะ แล้วก็ตัดค่ะ ตัดให้มันอ่อนค่ะ ตัดให้มันสั้นค่ะ แล้วอันนี้วุ้นเส้นอ่อนแล้วหนูดีก็สิ หลังจากนั้นหนูดีก็สิผัดผักค่ะ ผัดไอ้แครอทกับกะหล่ำเนาะค่ะ อันนี้ก็เครื่องปรุงหนูดีใส่แล้วค่ะ ก็ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนแล้วก็ตามไปด้วยรสดีค่ะ อ่าหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะค่ะเนาะ ผัดค่ะ ผัดให้ผักมันอ่อนค่ะ อันนี้เส้นผักก็อ่อนแล้วเนาะค่ะ ผัดผักให้มันอ่อนแล้วค่ะ แล้วก็ซีมค่ะ ได้รสชาติแล้วก็
Det blir en fin bild tror jag, Noah.
หลังจากนั้นก็ใส่วุ้นเส้นค่ะ ก็ตามไปด้วยซอสหอยนางรมค่ะสองอ่าหนึ่งช้อนโต๊ะตามไปด้วยรสดีเนาะค่ะ แล้วแต่หลังจากนั้นก็ผัดค่ะ เคี่ยวผักมาปก ผัดให้มันเข้ากัน ผัดให้วุ้นเส้นมันอ่อนค่ะ เส้นมันอ่อน ผัดวุ้นเส้นจนกว่ามันสิอ่อนค่ะ แล้วมันสิมีน้ำอยู่ข้างล่างเนาะค่ะเนาะ พอเราใส่วุ้นเส้นเข้าไปนี่วุ้นเส้นก็สิซับน้ำค่ะ ผัดจนจนกว่ามันสิแห้งเด้อค่ะเด้อ พอมันแห้งแล้วก็ค่อยเอาขึ้นค่ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จค่ะ ผัดไส้ปอเปี๊ยะของหนูดีมื้อนี้ เดี๋ยวหนูดีสิจัดการห่อเนาะค่ะเนาะ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยห่อค่ะมื้อนี้ มีทั้งเอ่อแบบ เอ่อคนที่เพิ่นที่กินเนี่ยแบบว่า กินมังสวิรัตินะคะ หนูดีก็สิห่อแบบว่าบ่ต้องผัดใส่ใส่หมูสับจั่งซี้อันนี้ก็ธรรมดาค่ะ ผัดใส่หมูสับค่ะ อ่า ก็เป็นอันว่าเสร็จค่ะ สุดท้ายพ้อกันเทปหน้าเด้อค่ะเด้อ สุดท้ายก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอบคุณรักนะ ขอบคุณรักสุขภาพก็ต้องลงมือเฮ็ด ไปละค่ะพ้อกันเทปหน้าค่ะ เป็นอันว่าเสร็จค่ะ ห่อเรียบร้อย